สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม isuzu dmax เปลี่ยนล้อพร้อมยางพี่ๆวันนี้ก็ลูกค้านะคะ เลือกเองหมดเลย ตอนแรกกะจะมาเอายางอย่างเดียววันนี้ <laughs> เห็นล้อด้วยเนาะก็เพิ่มนิดเดียวเอาล้อยางเอาล้อเก่ามา turn เพิ่มนิดเดียวก็เลยเอาล้อไปด้วยเลยนะคะ ได้ล้อตัวใหม่ไปใส่นี่นะคะ ใครที่เป็นรถรุ่นเก่าของ isuzu dmax นะ หรือว่าจะเป็น m ิ 7นะคะ หรือว่า m ิ X พี่ๆอยากจะใส่ล้อของรถรุ่นใหม่ใส่ได้เลยนะคะ นี่เพียงแค่เปลี่ยนฝาครอบดุมจระบีไหมใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ ถ้าเป็นยางอย่างเดียวชุดนี้อยู่ที่ 18,000 บาทเนาะล้อนี่อยู่เท่าไหร่นะคะแทน ละ6,500ใช่ไหมเอาล้อยางเก่าหักลบแล้วคันนี้จ่ายเท่าไหร่นะ
คันนี้จ่ายแค่4,500รวมฝาครอบ
คันนี้จ่ายแค่หู4,500รวมฝาครอบก็พูดถูกไปทั้งหมดทั้งหลายทั้งชุดเนี่ย
225
22,500เอออ่ะ อันนี้คือหัก turn แล้วเรียบร้อยเนาะ
ใช่
โอเค ใครสนใจอยากจะมาตามพี่เขาก็มาได้เลยนะคะ สนใจโทร 0971986900 สวัสดีค่ะ อันนี้เขาคือเขาเลือกของเขาเองนะ <laughs> ถ้าเป็นเดิมๆมันจะไม่มีแก้มขาวแบบนี้นะคะ กระดอก AT แบบนี้เออลูกค้าชอบก็จัดไปจ้า